สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก WitchAimTarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องของแม่มดนะคะ จะใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ จะเป็นเดือนที่ช่องของแม่มดครบรอบ 2 ปี แม่มดก็จัดโปรเพื่อเป็นการขอบคุณลูกเพจลูกดวงนะคะ ดูดวงแบบพิมพ์ตอบ 5 คำถาม 151 บาท ดูดวงแบบโทร 40 นาที 399 บาทนะคะ แม่มดจะขึ้น QR code ไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ สามารถที่จะสแกนเข้ามาเพื่อสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ วันนี้แม่มดมาพบกับทุกคนในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ ในช่วง 16 ถึง 31 สิงหาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่านทั้งหมด 3 กองนะคะ 3 สำรับเป็นเรื่องราวของคุณทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องเลือกกองใดกองหนึ่งนะคะ การอ่านดวงนี้นะคะ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เป็นพลังงานแบบทั่วไป แม่มดขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เราก็เลือกที่จะเก็บเกี่ยวเอาเรื่องราวที่ดีจากคลิปนะคะ เพื่อไปปรับใช้กับตัวคุณนะคะ แม่มดจะขอเปิด Love Message Oracle ก่อนนะคะ เพื่อดูข้อความรักที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ จะใช้ฝั่งละ 3 ใบนะคะ ข้อความรักนะคะ ในฝั่งของตัวคุณ Losing a relationship will hurt but losing myself in a relationship will hurt longer การสูญเสียความสัมพันธ์จะเจ็บปวด แต่การสูญเสียตัวเองจากความสัมพันธ์จะเจ็บปวดยาวนานกว่า Distance give us a reason to love each other more ความห่างไกลทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น I love you more than you realize ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้ นี่คือข้อความรักนะคะ ที่คุณอยากบอกกับตัวเขา ในฝั่งของเขานะคะ Choose me or lose me I'm not a backup plan and definitely not a third choice เลือกฉันหรือสูญเสียฉัน ฉันไม่ใช่แผนสำรองและไม่ใช่ทางเลือกที่ 3 แน่นอน Baby just tell me where I can find someone like you ที่รักแค่บอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน และใบสุดท้ายนะคะ I'm sorry that I cannot keep my promise ฉันเสียใจที่ฉันรักษาสัญญาไว้ไม่ได้ ทีนี้แม่มดจะขอเปิดนะคะ เพื่อดูพลังงาน ในฝั่งของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของตัวคุณกันนะคะ Two of Cups ค่ะ Death Eight of Pentacles นะคะ Three of Wands ค่ะ The Empress Three of Pentacles นะคะ Five of Pentacles ค่ะ King of Cups Ace of Pentacles และ Four of Swords นะคะ พลังงานความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะไพ่ในตำแหน่งแรกของคุณได้ Two of Cups นะคะคุณพบคนถูกใจนะคะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะเหมือนกับว่าคุณตามหาคนที่ทำให้คุณรู้สึก รักนะคะหรือมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งในเรื่องของความรักแบบนี้มานานนะคะและเขาก็เป็นคนคนนั้นให้กับตัวคุณนะคะทีนี้ มีเดทเข้ามาด้วยนะคะแม่มดมองว่าคุณอาจจะ เจอกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะที่เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้นะคะความรักในครั้งนี้นะคะมันอาจจะเป็นความรักทางไกลนะคะเป็นความรักที่คุณนะคะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้กับตัวเขามากกว่านะคะในขณะที่ตัวเขานะคะก็ไม่ได้ให้ความสนใจหรือไม่ได้ให้ความใส่ใจกับตัวคุณมากนักนะคะเหมือนกับว่าคุณทำดีกับเขาอย่างสม่ำเสมอนะคะดูแลใส่ใจเขานะคะแล้วก็มีความรู้สึกให้กับตัวเขาแบบมั่นคงนะคะแต่สถานะมันยังไม่ชัดเจนนะคะมันเป็นการที่แอบรักแอบชอบนะคะแล้วก็ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมนะคะในเรื่องของฐานะการเงินหน้าที่การงานนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่มีหน้าตาในสังคมนะคะมีการศึกษาที่ดีนะคะพร้อมที่จะ support แล้วก็ดูแลเขานะคะให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะความรักในครั้งนี้มันอาจจะมาจากที่ทำงานก็เป็นได้นะคะหรือมันเป็นความรักที่พัวพันกันมากกว่า2คนก็เป็นได้นะคะเพราะว่ามี Three of Pentacles ขึ้นมาด้วยเป็นความรักที่พบเจอกันจากการทำงานนะคะมีเรื่องงานที่ทำให้ได้มาพบและเจอกันนะคะหรือ ความรู้สึกของตัวคุณนะคะมันเป็นความรู้สึกที่เป็นความรักแบบเพื่อนนะคะแล้วก็คุณพยายามที่จะใช้คำว่าเพื่อนนั้นเข้าหาเขานะคะแล้วก็ตัวเขาเองนะคะเป็นคนที่อาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะเป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นคนที่เข้าใจในตัวตนของคุณเป็นอย่างมากเป็นคนที่คอย support ในเรื่องของความรู้สึกกับตัวคุณเป็นอย่างดีนะคะเขา จะเป็นคนที่เวลาคุณพูดคุยด้วยแล้วคุณจะรู้สึกสบายใจนะคะเหมือนกับว่าคุณไม่ต้องไปปรับหรือไปเปลี่ยนอะไรมากนะคะเพราะว่าเขารับข้อเสียของคุณได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังนะคะก็คือคุณอยากจะเปิดใจนะคะบอกความรู้สึกกับตัวเขาไปอยากที่จะให้ความรักครั้งนี้นะคะมันเริ่มต้นพัฒนาขึ้นแต่สุดท้ายแล้วนะคะไพ่ใบสรุปมันได้ Four of Swords แม่มดมองว่าคุณอาจจะแค่คิดนะคะแต่ไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้นะคะเพราะว่าเอาเข้าจริงๆคุณก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมานะคะก็ได้แต่ทำนิ่งๆเฉยๆไปนะคะเหมือนกับความรู้สึกนี้นะคะมันเกิดขึ้นแบบยาวนานนะคะแล้วก็มั่นคงนะคะแต่ให้พูดจริงๆนะคะก็คือคุณยังไม่กล้าที่จะสารภาพรักหรือบอกความในใจให้ตัวเขาได้รับรู้นะคะหรือคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการห่างจากตัวเขานะคะมีระยะห่างจากกันเพื่อเอาเวลานี้มาทบทวนความรู้สึกของตัวคุณเองก็เป็นได้นะคะนี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากในฝั่งของตัวคุณนะคะทีนี้เราจะขอดูพลังงานและความรู้สึกในฝั่งของตัวเขาบ้างนะคะว่าพลังงานและความรู้สึกในฝั่งของตัวเขาที่มีให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน ในช่วงครึ่งหลังพฤษภาคมนะคะจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรSeven of Cups ค่ะ Death เหมือนกันกับตัวคุณตำแหน่งเดียวกันนะคะ Page of Wands ค่ะ The Tower นะคะ Queen of Pentacles ค่ะ The Chariot นะคะ The Emperor ค่ะ Queen of Wands The World Six of Wands นะคะพลังงานความรักนะคะในฝั่งของตัวเขาไพ่ในตำแหน่งแรกได้ Seven of Cups นะคะแม่มดมองว่าสถานะของพวกคุณยังไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็คุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขานะคะทีนี้มันมีเดทขึ้นมาด้วยนะคะแม่มดมองว่าเขาอาจจะตัดสินใจนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะหรือ พวกคุณนะคะอาจจะมีปัญหากันอาจจะทะเลาะกันเถียงกันนะคะเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือสถานะที่มันไม่ชัดเจนก็เป็นได้หลังจากที่คุณนะคะถกเถียงกันแล้วก็มีปัญหากันแม่มดมองว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงของการที่จะต้องมีระยะห่างแล้วก็แยกกันไปสักพักนะคะทีนี้มันมี Page of Wands นะคะ ขึ้นมาแม่มดมองว่าหลังจากที่เขาไปใช้เวลาทบทวนนะคะความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณนะคะเขาจะกลับมาแสดงความชัดเจนกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเคมีที่ตรงกันกับตัวเขานะคะเป็นคนที่มีนิสัยหรือมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดกันแล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ทำงานเก่งนะคะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะเด่นดังนะคะชอบเข้าสังคมเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะเป็น working woman แล้วก็เหมือนกับเขาก็ชอบคนเก่งนะคะบุคลิกลักษณะของตัวคุณจึงดึงดูดเขาแล้วก็ ตัวเขาเองนะคะก็ชอบนะคะในการที่คุณเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ แล้วตัวเขานะคะยังรู้สึกว่าคุณนะคะเป็นผู้หญิงที่จริงจังกับความรักเป็นผู้หญิงที่อาจจะมองดูแล้วอาจจะหยิ่งหยิ่งรั้นรั้นดื้อๆนะคะแต่ตัวคุณเองนะคะก็มีความรักให้กับตัวเขาแบบมั่นคงนะคะทั้งที่สถานะมันอาจจะไม่ชัดเจนนะคะแต่เขาก็รู้สึกได้และเขาก็สัมผัสได้ว่าคุณมีความหวังดีแล้วก็ปรารถนาดีให้กับตัวเขาเสมอนะคะแล้วความรู้สึกนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างยาวนานนะคะแล้วก็มีทั้ง The Chariot แล้วก็ The Emperor ขึ้นมาด้วยแม่มดมองว่าเขานะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะคะหรือเป็นคนที่พลัดถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นคนที่อาจจะอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะคะ หรือลัคนาราศีเมษก็เป็นได้นะคะอาจจะมีอายุที่แตกต่างกัน10ปีขึ้นไปนะคะแต่มันมีพลังงานของ คนต่างชาติขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นความรักที่อยู่ในทางไกลนะคะเขาเป็นคนที่ครอบครัวไม่ค่อยอบอุ่นนะคะเป็นคนที่แข็งแข็งตรงๆต้องการคนที่จะมา support ดูแลในเรื่องของความรู้สึกนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่ปากไม่ค่อยตรงกับใจนะคะดูแลใครไม่ค่อยเป็นนะคะ พูดความในใจไม่ค่อยเก่งนะคะออกจะเป็นคนที่ เก่งในทุกเรื่องนะคะแต่กับเรื่องของความรักความรู้สึกเขาเป็นคนที่ไม่กล้าเปิดเผยแล้วก็ไม่กล้าพูดความในใจนะคะเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะเป็นคนที่มีการศึกษาสูงนะคะคุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะหรือเขาอาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาของตัวคุณก็เป็นได้นะคะอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็เขาเป็นผู้ใหญ่สามารถที่จะเก็บซ่อนแล้วก็ควบคุมความรู้สึกนั้นไว้ได้เป็นอย่างดีนะคะ มีไพ่ The World ขึ้นมาด้วยนะคะแม่มดมองว่าเขาเป็นคนที่มีชีวิตที่สุขสบายนะคะเป็นคนที่ เกิดที่หนึ่งนะคะแล้วไปเติบโตไปใช้ชีวิตอีกที่หนึ่งนะคะอาจจะพลัดถิ่นแดนไกลนะคะไปถึงต่างประเทศก็เป็นได้นะคะเขาเป็นคนที่เรียบง่ายนะคะใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะคะ เขาแค่ต้องการมีความสุขกับคุณแบบเรียบง่ายนะคะไม่ได้ต้องการให้มีอะไรมากมายนะคะแค่มีคุณและมีเขาอยู่ด้วยกันนะคะแค่นี้เขาก็รู้สึกมีความสุขมากแล้วนะคะแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายได้ Six of Wands นะคะถ้าพวกคุณห่างๆกันไปนะคะเขาจะเดินทางกลับมาหาคุณพร้อมกับข่าวดีนะคะจะแสดงความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะจะเกิดข่าวดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะนี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากในฝั่งของตัวเขานะคะการอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะแต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนนะคะหรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีแม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานนะคะเก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณถ้าหากว่าคุณฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะแม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะแม่มดมักจะย้ำอยู่ในทุกๆคลิปนะคะว่านี่มันเป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะเป็นพลังงานโดยทั่วไปซึ่งมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือมันอาจจะสลับฝั่งกันก็เป็นได้นะคะให้คุณเลือกที่จะรับและเก็บเกี่ยวเอาสิ่งที่ดีๆจากคลิปนะคะไปเพื่อปรับใช้กับตัวคุณนะคะและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะแม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและทุกๆการรับชมนะคะพบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ